ค่ะ
ได้ค่ะ ไปข่าวสองกันดีกว่า
อ่ะไป
อันนี้ไม่ว่าหลายๆคนอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับพี่พลอยเฌอมาลย์เรื่องที่บอกว่า
อืม
ทางนายอำเภอของเกาะพะงันได้แจ้งความแล้วก็เอ่อทางตำรวจ
พนักงานสอบสวนรับแจ้งความไว้เรียบร้อย
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็รอที่จะเรียกสืบสวนสอบสวนก็คือจากกรณีนี้ล่าสุดวันที่สิบสามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้กำกับสภ.เกาะพะงันได้เปิดเผยว่าหลังจากเมื่อวานนี้คือสิบสองพฤษภาคมนะคะพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความร้องทุกข์จากนายอำเภอเกาะพะงันแล้วขณะนี้อยู่ในขั้นตอนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีและต้องรอให้คุณพลอยเฌอมาลย์หายจากการป่วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก่อนที่จะเรียกตัวมาสอบที่สภ.เกาะพะงัน
อืม อืม
ส่วนเพื่อนๆหรือคนอื่นๆที่มีความผิดด้วยนั้นหรือเปล่านะคะจะต้องรอการสืบสวนก่อนเพราะไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
อืม อืม อืม
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวนะคะมีการลงพื้นที่แล้วก็
ค่ะ
ไปพบกับฝ่ายปกครองของอำเภอเกาะพะงันได้ติดตามไทม์ไลน์ของพี่พลอย
ค่ะ
ตามสถานที่ต่างๆที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะเพื่อหาตรวจหาเชื้อโควิดในกลุ่มเสี่ยงทุกรายซึ่งยังไม่พบเชื้อ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเกาะพะงันได้แจ้งทุกคนให้กักตัวและเฝ้าดูอาการแล้ว
อืมอันนี้
สิบสี่วัน
อันนี้ก็คือต้องรอสอบปากคำคุณพลอยแหละ
ใช่ค่ะหลังจากหายเสร็จแล้ว
ใช่ถึงจะรู้ว่าเพื่อนๆที่ไปด้วยกันหรือคนที่คุณพลอยไปเจอเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าข่าย
หรือเปล่า
ผิดด้วยหรือเปล่า
อืม
เนาะ ก็ต้องรอหลังจากนี้
ซึ่งก็ต้องเป็นเคส by เคสแล้วแต่คนแต่ละคนด้วย
ใช่แล้วแต่แล้วแต่บุคคลที่ไปเจอ แต่อ่ะโอเคอย่างของคุณพลอยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นตามไทม์ไลน์เห็นตามโซเชียล
อืม
อ่ะรูปภาพ
ค่ะ
มันก็คือบางอย่างก็มีความผิดชัดเจนแหละอ่ะ
อา
ก็จะอยู่ที่พนักงานสอบสวน
ใช
รวบรวม่พยานหลักฐานอีกทีนึง แต่อย่างที่บอกว่าเพื่อนๆจะผิดด้วยไหม
ค่ะ
นี่ก็ต้องรอตำรวจสอบปากคำอีกทีนึง
อีกทีหนึ่ง ซึ่งแล้วบางคนถามมาว่าเออจะจะโดนตำอ่ะเขาเรียกอะไรนะคะจะโดนลงโทษอะไรไหมอะไรอย่างงี้จริงๆก็ต้องบอกว่าต้องดูตามเคสและถ้าสมมติสมมติผิดจริงสามารถที่จะบำเพ็ญประโยชน์ก็ได้อีก
นะ คดี อ่า ใช่ อ่า ก็มันมีหลายๆอย่างใช่
ในการช่วยให้ข้อมูลใช่ ซึ่งก็ต้องดูตามที่ตอนสุดท้ายแล้วที่ตัดสินออกมา
อืมว่าว่าว่า
ว่าจะเป็นยังไง
ว่าเขามีความผิดอะไรบ้าง ว่าต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตำรวจเนี่ยจะแจ้งข้อหาอะไรบ้าง คือณตอนนี้ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาคุณพลอยนะคะ
ค่ะ <coughs> อืมค่ะต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน
อ่าตอนนี้คือตำรวจเนี่ย รับ รับแจ้งความอยู่
<coughs>
รับแจ้งความจาก จากท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอเนี่ยก็แจ้งข้อหาไปก่อนว่าจะแจ้งความ
จ้ะ อืมอยากจะแจ้งข้อนี้ข้อนี้นะ
ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้อ่าทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ท่านผู้กำกับบอกเมื่อกี้ก็อยู่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่ามันมีความผิดเข้าข้อกฎหมายตามที่ทางนายอำเภอแจ้งไหม
อืมค่ะ ค่ะ หลักฐาน แบบไหนไหม
หรือจะมีความผิดอื่นอื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม ร่วมด้วย ก็เหมือนกับเคสของพี่มะตูมที่ตอนนั้นพอหลังจากหายจากโควิด
ใช่
สิบเก้า ก็คือเข้าไปอ่าแจ้งชี้แจงเออชี้แจงใช่
ให้ปากคำอ่าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง
จะแจ้งข้อหา
แจ้งข้อกล่าวหา
ใช่ค่ะว่าจะมีผิดในข้อไหนบ้างซึ่งสามารถที่จะอันไหนสามารถบำเพ็ญประโยชน์ได้อันไหนที่ต้องเสียค่าปรับหรืออันไหนที่
ค่ะ อืม
มีความผิดก็ต้องว่ากันไป
ใช่
เรียกว่าเป็นเคสที่อาจจะต้องดูหลังจากที่พี่พลอยหายแล้ว
อืม
แต่ยังไงทุกคนที่เป็นอันนี้ก็ต้องระวังนะคะกลุ่มเสี่ยงใครที่รู้ว่ามีเจอไม่ว่าจะใกล้หรือไกลยังไงก็ดูอาการตัวเองเพื่อที่จะไปตรวจ
ใช่ อ่ะ หลังจากนี้อีก สิบสี่ วัน
ก็จะรู้เรื่องค่ะ
เรามาอัปเดตกันอีกทีนึง
ได้ค่ะ